สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 ในเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ดีกว่าฮะ นัดที่ 34 ประจำวันพุธที่ 31 มีนาคม ก็เริ่มกันที่เชียงใหม่ FC เปิดบ้านเอาชนะสมุทรสาคร 3-1 เกษตรศาสตร์แพ้หนองบัวพิชยะ 0-3 ขอนแก่น FC แพ้ให้กับ MF ศุลกากร 0-1 ลำปางถล่มขอนแก่นยูไนเต็ด 3-0 นครปฐมเฉือนเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 3-2 แพร่ก็เอาชนะชัยนาท 2-1 ระนองเฉือนเอาชนะศรีสะเกษ FC ไป 1-0 ราชนาวีแพ้ให้กับอยุธยา 2-3 และก็อุทัยธานีแพ้ให้กับอุดรธานีไป 1-2 ซึ่งบทสรุปไทยลีก 2 ในปีนี้ก็แชมป์เป็นของหนองบัวพิชยะที่เก็บไป 75 คะแนน แล้วก็รองแชมป์เป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่เก็บไป 69 คะแนน 2 ทีมนี้ฮะหนองบัวกับเชียงใหม่ยูเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 อัตโนมัตินะส่วนอีกหนึ่งทีมจะมาจากผู้ชนะในการเตะเพลย์ออฟครับซึ่งตอนนี้เพลย์ออฟเนี่ยจะมีด้วยกัน4ทีมอันดับ 3 ถึงอันดับ 6 นะฮะอันดับ 3 ตอนนี้เป็นของนครปฐมมี 61 อันดับ 4 ขอนแก่นยูไนเต็ดมี 60 อันดับ 5 แพร่ครับมี 59 แล้วก็อันดับ 6 ชัยนาทมี 57 ซึ่งการประกบคู่ในรอบเพลย์ออฟเนี่ยเขาจะจับอันดับ 3 กับอันดับ 6นั่นก็คือนครปฐมกับชัยนาทมาเจอกันในคู่แรกครับแล้วก็คู่ที่2เนี่ยจะเป็นอันดับ 4 เจอ 5 อย่างขอนแก่นยูไนเต็ดกับแพร่ครับจะมาเจอกันครับซึ่งจะเตะแบบเหย้าเยือนครับผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปเตะในรอบชิงเตะเหย้าเยือนเหมือนกันแล้วก็หาอีก1ทีมตามหลังหนองบัวกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดขึ้นไป ในขณะที่บทสรุป 3 ทีมที่ต้องตกชั้นไปเล่นในไทยลีก 3 ครับก็จะมีอุทัยธานีกับสมุทรสาครที่ตกชั้นไป 2 ทีมแรกก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแล้วก็อีก 1 ทีมล่าสุดก็คือศรีสะเกษ FC ที่แพ้ไปในวันนี้นะฮะก็เก็บได้แค่ 36 คะแนนนะครับผมก็ตามเพื่อน 2 ทีมก่อนหน้านี้ไปครับแล้วก็เป็นอุดรธานีเกษตรศาสตร์ MF ศุลกากรที่รอดตกชั้นหวุดหวิดในเกมสุดท้ายนี้นี่เอง และดาวซัลโวไทยลีก 2 ฤดูกาลนี้ก็ตกเป็นของเปาโลคอลาโดของขอนแก่นยูไนเต็ดที่ยิงไป 25 ประตู และเดี๋ยวทวนกันอีกทีนึงนะฮะโปรแกรมรอบเพลย์ออฟครับจะเตะเหย้าเยือนนะครับผมในวันที่ 4 แล้วก็ 10 เมษายนนี้นะฮะแบ่งเป็น 2 คู่นะครับผมอันดับ 6 เจอกับอันดับ 3 อย่างชัยนาทเจอกับทางนครปฐมฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งอันดับ 5 เจอกับอันดับ 4 อย่างแพร่จะเจอกับทางขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า 4 ทีมนี้นะฮะ3 ทีมเนี่ยอย่างนครปฐมแพร่แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดนี่คือ 3 ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นจากไทยลีก 3 เมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเลยทีเดียวฮะส่วนชัยนาทก็เพิ่งตกมาจากไทยลีก 1 เมื่อปีที่แล้วนั่นเองครับโอ้ต้องบอกว่าปีนี้ 1 ทีมที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไทยลีก 1 ต้องบอกว่าเดือดแน่นอนนะครับผม และ 3 ทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในไทยลีก 2 ปีหน้าครับก็มีลำพูนวอริเออร์เมืองกาญยูไนเต็ดและก็ราชประชานั่นเอง